ไป มาลุยงานต่อครับ FC ทุกท่านครับผม วันนี้ก็รับหน้าที่ขับเจ้าบ่อทองครับหรือว่าเจ้า Ford 4630 ครับ วันนี้เราก็ มาเท ไหลทางครับผมขยายไหลทางนะวันนี้ <laughs> ก็จะออกไปประมาณนี้นะครับผม เพื่อชาวบ้านเขาก็จะปลูกต้นไม้เนาะ เพื่อจะปลูกทำการปลูกต้นไม้ครับเขาจะเหลือคลองน้ำไว้ก่อนครับผมเพื่อจะทำการ ยังไม่ปิดร่องน้ำครับเดี๋ยวเขาก็ มาขุดร่องน้ำที่หลังนะทุกคน สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับ มาแล้วทอทงฮานามิ เทไล่กองไล่กองไล่กองไปเลยครับแค่ไปสุดนู่นเบงนู่นแหละตรงที่รถมอเตอร์ไซค์จอดนะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ไหม ประมาณนั้นแหละครับแต่ตรงนู้นมันเป็นข้าวเขาไง ตะเล็ม ตามมาด้วยทอทงครับ ถอยไป จอนตูดเทอย่างนี้นะครับดันไปนิดเดียวนะครับ ดินก็ค่อนข้างจะเปียกนิดหน่อย ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะมันดันไม่ไกล เทติดถนนเลยครับโอ้โหงานนี้แบบเทแบบนี้รถหกล้อสบายเลย สบายรถหกล้อเลยครับที่เท รถหกล้อจะได้ไม่ได้บืนครับ หย่อนตูดเทหย่อนตูดเทเลย โอ้ฝาท้ายมันงับได้นี่ ตามมาด้วยน้องมะนาวครับ ขับโดยอาฮิงครับมาแล้วนุ่น อาฮิงฮิงเอกกี้ลินซิ่งเฮ้ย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  จอนตูดเทแบบนี้บอกเลยว่าสบาย รถหกล้อชอบเลยแบบนี้ ไม่ต้องบืน ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ไปแอบกินหมูมาครับอาฮีงครับ ไปขนหินขนทรายขนหิน เขาจ้างเป็นวันนะครับเมื่อวาน สบายตัวไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตดันดินก่อนนะครับผม เอาตามมาด้วยสายจวดประจำทีมงานครับหมอตาลครับผม <coughs> สายจวดสายจวด นี่พี่ดาวบอกเทตรงนั้นแหละลูกเพะ ดุม นี่โอ้โหดันเลยดันเลย แก้ว แหม แม่ดันให้หมดกองไปเลยล่ะ ไปแล้ว เหล่าน้อยนี่ก็ดีหน่อยครับมีร่มให้อยู่ครับ ยังมีร่มต้นไม้ มีคนคอสามชาติอยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยวไปดันก่อนนะ คนนะ แค่นี้เลย สบายสบาย ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย รถไถก็มีร่มให้จอดครับ มาแล้วทีเด็ดเสียนนท์ครับ ว้าวแก้ว ตอนน้อยบอกว่าอะไรวะดันแป๊บเดียวเองหมดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม